ครับวันนี้มาส่งคาด MU ใส่รถ MU นะครับ กับพวกรถ M M5 M6 นะครับสำหรับโครงผานเบอร์นี้นะ DH 246 HW ตัวนี้นะครับ นี่ครับส่ง ตอนนี้เจ้าของรถไม่อยู่เลยขยับรถไม่ได้นะครับ วิธีติดเนี่ยก็เราจะให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ ขานี่ จะมีขา ตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาล่าง อันนี้เราจะไม่ได้เชื่อมนะครับ ตัวนี้เราจะเป็นล็อกประกับหนีบแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เลื่อนเดินหน้าถอยหลัง นะครับ
ตรงหน้าตรงข้างหน้า
นี่ครับสไลด์ ถอยหลังสไลด์มาหน้าได้นะครับ
อ๋อ
ประกอบนี่หลักการประกอบไอ้ตัวนี้นะครับ จะอยู่ใบสุดท้ายนี่นะฮะที่บอก ขยับเดินหน้าอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ อยู่ใบสุดท้าย ตัวนี้มันจะยาว เราตัดมาให้ยาว2 เมตรนะครับ นี่นะครับ มันจะเกินล้อมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เราทำเผื่อสำหรับบางคนนะครับเขาบอกว่าอยากได้ยาวๆ แต่จริงๆใช้แล้วเสมอล้อนะครับ อันนี้เราเผื่อให้ตัดทิ้งนะครับเนี่ยให้ลูกค้าตัดทิ้ง เพราะบางคนเขาว่ามันสาดขี่เร็วสาดแรง แล้วไม่ถึงเราเลยทำเผื่อไปก่อน ถ้าไปชนอะไรก็ตัดเอาครับเอาแก๊ปตัดเอา นี่เราทำเผื่อไว้ เพราะแต่ละคนคือมันยาวแล้วมันตัดได้ แต่สั้นมันต่อไม่ได้ ครับ เราเลยทำยาวเผื่อให้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้จะใส่โครงจะมีทั้งหมด3แกนครับหนึ่งสองสามเนี่ย สามแกน สามเสานะครับ มีสปริงคาด แล้วก็สปริงตั้งนี่นะครับ เอาไว้กันงอกันหักนะครับ เพราะตัวนี้เราจะไป วางผานนี่ชิดคันนาเลย ตัวนี้คาดตัวนี้ สามารถวางผานชิดคันนาได้เลยครับ เก็บงานได้แน่นอนไม่เหมือนในคาดรุ่นเก่าๆที่มันจะยาวๆครับ อันนี้จะห่างประมาณจาก center นี้นะ นี่ครับจากเพลานี้เนี่ยจะ5 เซน อย่างน้อย5 เซนนะครับ หรือมากกว่าก็ได้ แต่ขั้นต่ำนี่5 เซน ให้มันยาวออกมาก็ได้นะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ 044 679 229 นะครับ มีส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะภาคอีสานนะครับ ส่วนภาคอื่นนี่ก็ ต้องดูขนส่งก่อนนะครับ มีขนส่งวิ่งถึงไหมนะครับ ภาคอีสานนี่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตอนนี้ยกไม่ได้ครับเจ้าของรถเขาไม่อยู่ ยกไปแล้วมันไปชนกำแพงบ้าน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูก่อนนะมาใส่ให้เขา
ยกคร่าวๆได้อยู่
เนี่ยดูยกคร่าวๆนี่นะครับนี่ตอนคาดเนี่ยตอนคาดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับนี่ครับ
ดึงให้ตัว
มันจะดึงให้ตัว ส่วนตัวนี้มันจะมีตัวตั้ง อันนี้สปริงนะครับ อันนี้เป็นสลักสามารถตั้งความแข็งได้ขยับมาตรงนี้ก็จะแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เรามาใส่ตรงนี้รูนี้ ก็ค่อยแข็งขึ้นนี่จะแข็งขึ้นแข็งขึ้นนะครับแล้วแต่นะครับอันนี้คืออ่อนสุดแต่สารสปริงนี่ก็ละเอียดอยู่ครับหรือจะใครบอกว่าอยากให้แข็งก็มาเปลี่ยนเป็นรูบนเลยนะครับ เอาสลักเนี่ยมาใส่รูบนนี่แข็งเลยครับ คือตั้งได้นะครับ ลองยกขึ้นยกผานขึ้นไอ้ยกโครงขึ้นให้สปริงนี่มันทำงานเนี่ย สปริงตั้ง
ตั้งแน่น นั่น
แน่นแน่นแข็งไอ้ส่วนนี้อันนี้ก็คล้ายๆกับสปริงอะไรคาท้าย หลักการเดียวกันคือตอนเราวางจิ้มลงไปอ่ะบางทีหัวท้ายไม่เท่ากันมันจะเล่นตัวนะครับอันนี้คือเราปรับความแข็งเอา ตัวนี้นะครับปรับความแข็งเอา ครับ วิธีใส่นี่ก็ต้องให้มันเสมอพื้นหรือลอยจากพื้นก็ได้นะครับอันนี้นี่เราตั้งจากตรงนี้ เราตั้งจากตรงนี้เป็นหลักนะครับเนี่ยเราขยับขึ้นเพื่อให้เนี่ยเสมอพื้นหรือลอยจากพื้นนิดนึงนะครับ ลอยจากใบนิดนึงนะครับอันนี้เราเนี่ยมันจะต้องลอยอย่างนี้เอาไปชี้ที่ลอยดู นี่ระยะห่างเนี่ยมันต้องลอยอย่างนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ นี่นะครับเราสามารถปรับตั้งความสูงเนี่ยของคาดตัวเนี้ยอยู่ที่เกณฑ์ ตรงนี้ พอเราปรับได้ปุ๊บเราก็มาปรับที่สปริงว่าเราจะเอาแข็งขนาดไหนเพราะบางทีตอนเราวางที่คนาเนี่ยไปชนคนาปุ๊บไอ้ตัวนี้จะทำงานมันจะเด้งขึ้น
มันจะทำให้ไม่หัก
มันจะทำให้คาดเราไม่หัก บางทีเราไปจิ้มนู่นจิ้มนี่นะครับ บางทีเราถอยเนี่ยถอยหลังเนี่ยแล้วไปวางบนคนา ปุ๊บมันก็จะทำงานเลยครับ แต่ถ้าเป็นคาดลูกเก่าๆมันจะไม่มีมันจะพังมันจะงอฮะ เนี่ยหลักการคล้ายๆกันเสร็จแล้วพอคาดไปปุ๊บลองคาดดินดูลองเนี่ย พอปุ๊บสปริง สปริงตัวนี้ก็จะทำงานสปริงคาดตัวนี้ก็จะทำงานความแข็งนี่ก็ตั้งเอาที่แจ้งไว้แล้วนะครับความแข็งตั้งเอา นี่ครับ เดี๋ยว ตอนนี้มันยังไม่ถึงหน้าไถนะครับเดี๋ยวถึงหน้าไถเดี๋ยวเราเอาไปทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับอันนี้สำหรับโครง ของ MU นะพวก MU พวก M5 M6 โครง DH 246นี่นะครับนี่วิธีจับอันนี้ยังไม่ได้ขันนะครับอันนี้รุ่นเก่าที่เขาเชื่อมนี่ของเก่าเขาเชื่อม
เราจับ
รุ่นใหม่นี้มัน จับหนีบได้เลยเลื่อนนะครับเลื่อนหาได้ สนใจติดต่อสอบถามนะ 044679229 นะครับร้านประเสริฐการช่างอำเภอบ้านกวดนะครับ ส่งเก็บเงินปลายทางทั่วภาคอีสานนะครับสอบถามราคาได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น3เสานะครับส่วนรุ่น L Series ก็จะเป็นพวก L50 L34 พวกนี้จะเป็น2เสานะครับเนี่ย2เสาตัวนี้2เสา ยาวเท่าไหร่พวก L อ่ะ
ยาว1.90 เมตร
ยาวไม่90อันนี้ก็ยาวเผื่อตัดอีกนะครับ หรือใครอยากให้ตัดให้ก็บอกได้เลยเพราะว่าที่บอกนะครับยาวตัดได้แต่สั้นไปต่อไม่ได้นะครับเพราะแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกัน บางคนเจอ ดินร่วนก็วิ่งกันสนุกเจอดินทรายก็สาดแรง เราถึงต้องทำยาวเผื่อให้ตัดไว้ก่อนนะครับ สนใจไงติดต่อนะครับร้านประเสริฐการช่าง